ความสัมพันธ์ของแจ๊สและชมพู่ค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนจับตามองนะคะว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่เป็นยังไง เพราะเห็นทั้งคู่สนิทสนมกันมานาน ว่าทั้งคู่เหมือนจะกุ๊กกิ๊กเกินเบอร์ แถมทั้งคู่เคยออกมาบอกว่าเคยนอนด้วยกันแล้วล่ะค่ะ ภรรยาเนี่ยรู้เรื่องแล้วเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ต้องบอกว่าหนุ่มแจ๊สเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงค่ะ ในเรื่องของการเป็นนักแสดงตลก และตอนนี้สิ่งที่เขามีผลงานที่แจ้งเกิดมากมายนั่นก็คือในด้านของการเป็นนักร้องนั่นเองค่ะ ปัจจุบันคุณแจ๊สอายุ 39 ปีนะคะ แต่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในชีวิตในด้านของงานตลก รวมถึงงานทางด้านผลงานเพลงค่ะ เขายังมีฉายาใหม่อย่างแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนั่นเอง ผลงานออกมาก็มีชื่อเสียงอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงมือลั่น หัวร้อนสำหรับเรื่องราวของเขาวันนี้เราจะมาพาทุกท่านไปติดตามหลายคนเองก็คงจะสงสัยนะคะว่าสำหรับตัวเขากับสาวชมพู่ก่อนบ่ายเนี่ยเป็นอะไรกันดูแล้วจะสนิทสนมกันโดยออกมาพูดผ่านทางรายการร้องข้ามกำแพงค่ะ ในตอนพิเศษทั้งคู่ได้มาร่วมร้องเพลงด้วยกันด้วย หลังจากแจ๊สเองก็เดาไม่ถูกว่าใครที่อยู่หลังกำแพง ฝ่ายสาวชมพู่ก็พูดขึ้นมาว่าเราเคยนอนด้วยกัน จากนั้นเขาก็ตอบผิดจนเฉลยออกมาว่าเป็นดาราสาวที่ชื่อชมพู่ก่อนบ่ายทางนั้นทางด้านของภรรยาสาวของหนุ่มแจ๊สนั่นก็คือสาวแจงนะคะ ออกมาแซวว่าแอบชอบเขาใช่ไหมได้ยินมาหลายคลิปแล้วนะ ก่อนบอลจะร้องเพลงถ่านไฟเก่าแซวหนักมาก โดยที่กันกันตถาวรพิธีกรถามแจงว่ามีคดีอะไรกันแหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะ